โอเค ขับรถอ้อมท่าบ่อ ตอนนี้อยู่ในร้านฟองนมแป๊บนึง อันนี้ร้านน้ำเต้าหู้ อันนี้อยู่ที่ว่าการ เออ อันนี้ร้านจัดฟันครับ เดี๋ยวขับอ้อมท่าบ่อเสร็จแล้วก็ไปเติมน้ำมัน เติมน้ำมันเสร็จแล้วส่งไอ้นี่กลับบ้าน แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอก ใช่ไหม
อืม ใช่
เออ โอเค ไปจับ
แต่กล้องมันนิ่ง กี่เคครับวันเนี้ย
ฮะ
กี่เค
สี่ เค
เกินไปป่ะพี่
สี่ เค เหรอ ลง YouTube ก็ สี่ เค
ป๊อดเกินไปว่ะได้สี่เคอ่ะ
แต่ว่า แต่ว่า สี่ เค ดูในโน้ตโน้ตบุ๊กจะดูได้อยู่
อ๋อ
แต่ดูใน
คอม
พวก iPad พวกโทรศัพท์จะดูได้แบบสูงสุดแบบพวก เอช ดี Full เอช ดี อะไรประมาณเนี้ย แต่ในโน้ตบุ๊กจะดู สี่ เค ได้อยู่ ไหนยื่นยื่นมาข้างในพี่ดูหน่อยว่ามันเป็นไง แพนไปโลตัสหน่อยนิดนึง เออ เห็นไหมโลตัสตรงนี้แต่ก่อนเป็นป่านะครับ กรีนคอนเนอร์เนี่ย ร้านเขียวๆนี่ ดูดูการเปลี่ยนแปลง
ที่มันดับเพราะอะไร
ก็กดอย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็มีเปลี่ยนแปลงบ้างล่ะ ไม่ได้เอาไม้มาไม่เป็นไรหรอกถือไปอย่างเงี้ยถ่ายเซลเซลฟี่หน่อยก็ได้เดี๋ยว อันนี้ร้านเดอะโมเดล เดอะโมเดล
อืม
ร้านโมนี่เห็นไหมเห็นไหมมันก็มีร้านอะไรใหม่ๆเยอะอยู่ ร้านเคฟ เออ เดี๋ยวดูบรรยากาศดีใช่แป๊บนึง เออ เก็บไว้หมดละว่างจังไม่รู้ว่าต่อไปมันจะมีอะไรอีก เดี๋ยวออกไปถนนใหญ่เลยไหม เอาดิ ถ่ายรอบๆเนี่ยก็จะมี ถึง ถึงปตทก่อนปตทก็อีกนิดเดียวไม่ไกลหรอก หรือหรือจะลัดไปตรงนี้เลยลัด ไปตรงนู้นเลย อันนี้แต่ก่อนมันเป็นร้านนมใหญ่ ตอนนี้ก็เป็นร้านกาแฟ แล้วก็ร้านขายก๋วยเตี๋ยว เราหันมาดูทางนี้ อันนี้แต่ก่อนจะเป็นร้านนมใหญ่นะ นี้เป็นร้านนั่นน่ะร้านขายก๋วยเตี๋ยว เออก๋วยเตี๋ยวอะก๋วยเตี๋ยวไก่ซุปเปอร์ตีนไก่อะไรนั่นน่ะ โอ้ยทางนี้มันก็ไม่รู้จักทำสักทีหลุมเต็ม หลุมเยอะมาก อันนี้ พาอ้อม โอ้ ดูข้างหลังด้วยนะ อันนี้เป็นตลาดนัดของผมวันเสาร์ ก็ไม่มีไม้ติดเหมือนตอนก็ลำบากเลย ถ่ายตึกโรงพยาบาลให้หน่อย ตึกโรงพยาบาล ถ่ายรถนั่นถ่าย อ๋อเดี๋ยวชะลอ สำหรับอันนี้จะเป็น ตึกสิบชั้นของโรงพยาบาลท่าบ่อครับตึกตรงนี้ กำลังสร้างอยู่ ไม่รู้ว่าปีไหนจะเสร็จ แต่ตอนนี้น่าจะได้หนึ่งสองสามสี่ห้ากี่ชั้นแล้วไม่รู้กี่ชั้นแล้ววะ
เขาบอกเขาจะสร้างสิบห้าชั้น
สิบห้าหรือสิบชั้น
สิบห้า
โอ้น่าจะอีกสองสามปีข้างหน้าอยู่ เห็นไหม ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะอันนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะยังสร้างอยู่ไม่รู้จะเสร็จปีสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ไม่รู้รอติดตามต่อไป เออ สร้างไปเรื่อยเดี๋ยวก็เสร็จเองแหละ ไปใกล้จะถึงปตทแล้ว อันนี้แค่ให้ดูโรงพยาบาลเฉยๆ เอา ไปปตท เออทันอยู่ เออ ปตทแล้ว จากฝรั่งบอก ร้านนี้ ถ่ายร้านนี้ ร้านสุดจัดประหลัดบอกตรงนี้ ตรงนี้มีไฟสี เออ ไป ถ่ายร้านฝั่งนี้ มันก็มีร้านเปิดใหม่บ้างอะไรบ้าง เนี่ยพี่ลืมกดเงินอีกแล้ว เออ วันนี้วันเสาร์ อันนี้ยังเป็นร้านทุเรียนอยู่ ร้านขายทุเรียนตรงนี้ เออ ถึงปตทแล้ว เติมเท่าไหร่ เติมหกสิบบาทพอแล้วล่ะ ดูปตทสวย ถ่ายร้าน นะโคตรสว่างเลย สิบนาทีครับ อยู่นี้สว่าง ที่ต้องเอาไปปรับในคอมอีก ไปกดเงินไหม
เอาดิ ไป
กดเงินแล้วก็เลยกลับบ้านเลย สิบนาทีละ เสร็จปุ๊บปรับสีใส่เพลงแล้วลงเลย ฮะ เอา คือเข้าเมืองนี่ไม่ได้เข้าเมือง ต้องเข้าเมือง อืม เท่าไหร่ หนึ่งลิตร โอ้เสียงรถ ดูร้านข้างหน้านี่มันเป็นร้านขายขนมเหรอ หรือร้านขายอะไรอะ ใช่ร้านขายขนมไหม
ใช่
ถ่ายแบบลากยาวเลยไม่ต้องตัดต่ออะไรเยอะแยะ ถ่ายแบบเรียวๆแล้วลงเลย เห็นไหมว่ามีร้านปิดเยอะ หอนาฬิกาในเวลาที่พี่ซื้อชาโกโก้นี่เลย นี่จะเป็นคลินิกทันตกรรม ความเปลี่ยนแปลงครับ ร้านยา อันนี้แต่ก่อนเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ โคตรสว่าง
จะต้องปรับแสง
กสิกรไทย เงียบเลยว่าวันนี้ เมื่อกี้มันบอกได้ล็อกอะไรวะ ไป แค่นี้เราก็พอแล้วล่ะ กดเงินก่อน รู้ไหมเงินที่มีเท่าไหร่
เท่าไหร่ ร้อยบาท
เออร้อยบาทแล้ว โอเคแค่นี้แหละ ขับรถอ้อมเมือง